สวัสดีครับวันนี้เรามาลองวาดรูป ต้นมะพร้าวนะครับ เราจะเริ่มจากวาดรูป วงกลมก่อนนะครับ แล้วผมก็วาดเส้นตัด จากนั้นใช้หยอดเข้าไป ได้ตัวนี้มา แล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ผมมาจับที่โหนดนี้นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวก เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าโหนดนี้มันคุมเส้นนี้นะครับ เรามากดที่โหนดนี้แล้วกดบวก สัก3ครั้งนะครับจากนั้นเราก็ เลือกทุกโหนดเอาไว้นะครับตัดความสัมพันธ์ทุกโหนดออกจากกันนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา ดึงนี้ยืดออกไปหน่อย คือเราปรับให้เขา ดูเป็นเหมือนกับ ใบของต้นมะพร้าวนะครับ จากนั้นเราก็เลือกโหนดไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นโค้ง แล้วก็ดัด พอเราได้ตัว ใบนะครับที่เราทำขึ้นมาสัก หนึ่งใบนะครับถ้ารู้สึกว่ามันไม่พอก็ เพิ่ม โหนดเข้าไปนะครับ คลิก3ครั้งแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ออกจากกัน ดึงเข้าไป คือเราปรับแต่งตัวเส้นเนี่ย ได้ตามใจชอบนะครับแต่ว่าก็ดูให้ลักษณะของเขาว่า เป็นเหมือน ใบที่โค้งนะครับ พอเราปรับแต่งได้เราคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเราก็ copy ขึ้นมาครับแล้วก็จับโยก เราก็จะได้แนวของเส้นใบต้นมะพร้าวได้ อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จับโยกลงมา ตัวชายนี่ก็ เอาขึ้นไป จะย่อลงมาให้เขาดูเล็ก เราก็ บิดทั้งอัน เราจะไม่ให้ ใบมันแต่ละอันมันซ้ำกันนะครับเราก็ บิดรูปทรงมัน เพื่อให้สองข้างเขาดูไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ พุ่มของต้นมะพร้าวนะครับ เราก็ลงสีเขียว จากนั้นผมก็วาดส่วนของ ลำต้นนะครับ Convert to curve อ๋อมันเป็น curve อยู่แล้วไม่ต้อง convert แล้วก็ปรับแต่งให้ ลำต้นดูเรียวนะครับ แล้วก็ตัวฐานดูกว้างกว่า เราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แล้วก็นำไปไว้ข้างหลัง แค่นี้เราก็จะได้ต้นมะพร้าวแบบ ไว้เป็นชายหาดนะครับ มีหลายๆต้นก็ได้ แล้วก็อาจจะปรับให้ลำต้นตัวลำต้นเนี่ยตรง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอียง ให้ไม่เหมือนกัน ก็ลองวาดกันดูครับ